4 อย่างนี้ค่ะ จะทำให้คุณผอมเพรียว หุ่นสวย ลดน้ำหนักและพุงยุบได้แน่นอนค่ะ 1 เลยค่ะ ทานอาหารมื้อเย็นก่อนนอน 3-4 ชั่วโมง และที่สำคัญมื้อเย็นคุณจะต้องงดแป้งและน้ำตาลด้วย 2 ค่ะ ออกกำลังกายแบบ weight training หรือว่า cardio นะคะ วันละ 30 นาที และหลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จแล้ว ให้คุณทานโปรตีนให้ได้ 20 กรัมนะคะ ทานโปรตีน 20 กรัมเป็นอย่างน้อย 3 ค่ะ ดื่มน้ำอุ่นๆก่อนนอน 30 นาที จะทำให้คุณหลับสบายค่ะ 4 ค่ะ นอนก่อน 5 ทุ่ม และที่สำคัญนอนอย่างน้อย 6-7 ชั่วโมงนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราฟื้นตัวได้เร็วยิ่งขึ้น เป็น 4 ข้อง่ายๆนะคะ แต่ว่าก็มีหลายคนนะคะที่บอกว่า อุ้ยทำไมทำยากจังเลยค่ะ อาจารย์โสภา มีสูตรทางลัดอย่างอื่นให้ด้วย นี่คือผู้ช่วยทางลัดของอาจารย์โสภาค่ะ เป็นมอคคาโน่รอยัลนะคะ ตาเจด้วยนะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีครีมเทียม ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยเผาผลาญ มอคคาโน่รอยัลมีสารอาหาร 21 in 1 และอาจารย์โสภาก็ตามด้วยกาแฟแม่มดนะคะ ซึ่งมีสารอาหารถึง 22 นะคะ ดังนั้น 2 ซองเนี้ยค่ะ เติมเต็มฟื้นฟูเซลล์ให้กับร่างกาย และยังช่วยเผาผลาญไขมันได้ถึง 4 เท่าเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ามีเตาเผา เตาเผาที่เราสามารถสร้างและซ่อมแซมฟื้นฟูเซลล์ได้ค่ะ สิ่งนี้ค่ะอาจารย์โสภาบอกได้เลยนะคะ ยังช่วยคุมหิวอิ่มท้องได้นาน ร่างกายดูดซึมได้ทันทีค่ะ และที่สำคัญใครที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ บอกได้เลยว่าคุณจัดสูตรนี้นะคะ เอาอยู่ ส่วนใครที่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ เซตนี้ค่ะ แนะนำเลย กลิ่นหอมมากๆค่ะ แก้วนี้ค่ะ ทั้งเติมเต็มแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ในขั้นตอนเดียวเลย บอกได้เลยนะคะว่าใครที่สนใจมองหาในเรื่องของการดูแลสุขภาพ รสชาติอร่อย หอมหวานกลมกล่อมมากๆสำหรับใครนะคะที่สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ลดหุ่นลดน้ำหนักนะคะ คลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์มาได้เลย อาจารย์โสภายินดี แนะนำเพิ่มเติมยินดีให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณค่ะ